สัตว์ มาเปิดจุดมึงปะเนี่ย ไม่วงได้วะขอคุณซีหน่อย โอเคเอาคุณสามไปคุณสามไม่ใช้เอาปะไม่เอา รถมา รถจะระเบิดรถจะระเบิด ไปเลย สองตัว คุณหกสวย คุณสี่กูทิ้งนะไม่ใช้ละให้หกพอ หลังไอ้ตรงที่กูขับมาไม่มีคนร้อยเปอร์เซ็นต์ที่กูขับผ่านมาเมื่อกี้ไม่มีคนเลย ถ้ามีกูแตกในน้ำแล้ว <coughs> แต่ว่ามันขับหนีจากฝั่งนู้นมาเว้ยแล้วฝั่งนู้นมี อ่า อุ๊ย ชิบหายแล้ว
Enemies ahead!
Enemy ahead แถวนั้นใช่ปะโอเค <coughs> ไม่ไม่เคลียร์จังหวะมองจากประกบอะประกบกูได้มองแค่ข้างหน้าเดียวเห็นหัวมันโผล่ โอเคโอเค เป็นสองสี่เก้าตายเลยตรงไหนวะ ขอวงหน่อย รถเราขับได้อยู่ขับได้อยู่แหละ <coughs> เดี๋ยวถ้าเราจริงๆเดี๋ยวกูออกไปไปเก็บให้ ยาน้ำกูเยอะอยู่หกขวด ดูวงก่อน ถ้าวงอยู่ขอบซ้ายวิ่งวิ่งได้ถ้าอยู่ตรงข้างหน้าต้องขับรถอ่ะ airdrop ตก <coughs> ประกบในโลก ประกบแล้วเล่นง่ายเล่นง่ายหรือเปล่าอีกเรื่องปั๊บ ยังวะยังยังปั๊บ โอ้โห เดินเอาก็ได้วะ ลงล่างให้สุด เสี่ยวซ้ายอ่ะเสี่ยวซ้ายมีอ่ะบ้านซ้ายมีปะ คิดว่าบ้านซ้ายจะมีปะ บ้านตรงนั้นอ่ะ คิดว่ามีปะ
Enemies ahead!
ไม่รู้นะกูไม่ไม่ได้มองไม่รู้เหมือนกัน <coughs> วิ่งไปเลยเหรออ่ะไปไปไปด้วยไปด้วย อ๋อเดินตามโอเค กูมองบ้านให้ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยววงประกบเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไป ยังไงไม่เอาดีกว่าตามมึงดีกว่ามีสองคนไม่ได้วะเดี๋ยวแตก ไม่กูก็มึงอะแตก โอเค มองทั่วๆเลยดีมเพราะว่ากูมองกูมองไม่หมด มันต้องมีสักสามคนจะมองหมด <coughs> พอวงกบพอมองมองกบอีกวงหนึ่งอะ เดี๋ยวบ้านข้างหน้ารู้แล้วมีใช่ปะแต่บ้านอะมีเปล่า สองสี่เก้าอ่ะพี่ยาน้ำแป๊บ น็อกสองแล้ว เอ้ยน็อกน็อกสองไม่รู้มีกี่คนน็อกสองแล้ว ยิมมองหน้าไว้เดี๋ยวมองบ้านให้ตายตายหนึ่ง มันน็อกสองแต่ตายหนึ่งไม่ใช่แล้ว บ้านไม่น่ามีตายสอง ดาวอีกหนึ่ง น่าจะซ้ำ บ้านไม่มีบ้านไม่มีบ้านไม่มีชัวร์โอเคดีมสองสอง ที่สองไว้เราอะ วงเอ้ยวงวงวงเรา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  น่าอยู่ข้างหน้า น่าอยู่น่าอยู่โกดังนั้นกันอะ
Enemies ahead!
เดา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 ล้วนๆวงเราวงเรา เราพยายามเดินขอบต่ำไว้ เจอมาร์กนะ โกดังโกดัง นู่นกระโดดอยู่
Enemies ahead!
ตรงนู้นเลยกระโดดอยู่เห็นกระโดดตัวหนึ่ง เจ็บมาก ไม่เป็นไรได้อยู่ ชุบได้ชุบได้ชุบได้ทัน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  มันต้องขับรถมาชาร์จอะถ้าจะมา ตัดอะไรของมึงเนี่ย วิ่งซ้ายไปแล้วตัว ตัว A ตัว เอ ดับเบิลยู อยู่ไหนวะ ตัวหนึ่งอะเห็นแล้วตัว เอ ดับเบิลยู อยู่ไหน เอาแล้วมึง โอ้ยเฮียนี่ไง โอ้ยสัตว์ไม่เห็น ใจเย็น ปั๊มยามึงอะปั๊มยา ชุบเหรออ่าได้ได้ได้ ไม่ทันละดีมาหยุดปั๊มยามาแล้ว ทันเหรอวะทันทันทันก็ทัน โผล่ขึ้นไปเจอเลยซ้าย ดีมาชุบดิ เอาอะเอาเลยก็ได้อะ วิ่งหาระวังนะกูมองไม่เห็นนะ สวย เนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยตัววิ่งอ้อมขวามา มองไม่เห็น โอ้โห บวกยี่สิบเอ็ดชีวิตกู เอ้ย กูเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบหกแต้มอัพใช่ปะเหลือสาม